เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้ฮะคุณกำลังรับชม PlamAangch Channel เจ้านี้ฮะเรามาอยู่ในเกม อ่าเลสเลเซอร์นะฮะใช่ป่ะ Ace Racer นะเกมนี้ก็เป็นเกมในมือถือ ซึ่งเพิ่งเปิดมาในเซิร์ฟเอเชียนะในเซิร์ฟไทยเออ นั่นแหละแล้วก็ผมจะมารีวิวในการเล่น เกมนี้กับมือถือ Realme ที่ผมใช้อยู่คือ Realme จี ที Neo Realme จี ที Neo สาม ที เออ แล้วก็ดูแล้วมันลื่นมากครับเนี่ยผมปรับ กราฟิกเป็นอ่า ultra เลยนะคือสูงสุดเลยอ่ะแล้วก็ ปรับ frame rate เป็น high เนี่ยสูงสุดเลย นะ แล้วก็คาเมล่าเป็น repeat อ่ะอย่างอื่นก็ไม่ได้ปรับอะไรปรับแบบสูง แล้วก็เป็น frame rate high เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูครับว่า มันจะ ลื่นไหมผมบอกเลยว่าลื่นมากเนี่ยผมก็เพิ่งเล่นนะ ใครที่เพิ่งเล่นก็ add มาได้ add มาได้ เราเล่นแบบโซโล่ไปเลยฮะลองเล่นดู ให้ดูสักสองเกมแล้วกัน <coughs> อ่า นี่ ลื่นมากบอกเลยใครที่หามือถือราคาไม่แพง เพื่อที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยลองได้แล้วก็มือถือเครื่องนี้เล่นได้หลายเกมมาก เล่น พับ จี เล่น Free Fire เนี่ยโอ้โหไม่ต้องสืบ <laughs> คือ ซี พี ยู Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ อ่ะมันเหลือๆ แบบ ยังไงก็เล่นได้อะเกมพวกเนี้ย ตอนแรกผมคิดว่าเกมนี้มันจะกระตุกนะพอมาเล่นเออมันก็เล่นได้นี่หว่าไม่กระตุก ปึ๊บ อืม อืมด่านนี้ผมไม่เคยเล่นเลย อุ้ยเขาตามผมมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยชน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  เอ้าโอ้นึกว่าจะหลุดสนามไปแล้ว โอ้ยมันมีทางว่ะมันมีทางลัดอะไรด้วย ผมไม่เคยเล่นด่านนี้ อุ้ยผมได้เทอร์โบแล้ว รถผมถ้ากดท่าไม่ตายจะได้เทอร์โบที่แรงมาก อุ้ยนี่แต่ว่ามันต้องเป็นทางตรงอะ ใครหามือถือเล่นเกมอยู่ผมรีวิวไว้หลายเกมมากสำหรับมือถือเครื่องนี้นะลองไปหาดูกันได้ ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นมั้ง ถ้าแบบเราหาโค้ดลดราคา น่าจะได้ลดเยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ซื้อไว้ให้ถ้าใครอยากอยากอยากซื้อมาเล่นนะ แล้วก็การใช้งานอย่างอื่นมันก็โอเคนะ ถ้าใครไม่เล่นเกมอะแล้วหามือถือลื่นๆอะ คือมือถือลื่นมันไม่จำเป็นต้องเอาไว้เล่นเกมอย่างเดียวนึกออกปะ ถ้าใครหามือถืออยู่ลองรุ่นนี้ปึ๊บ แล้วก็เกมนี้ผมก็กำลังฝึกเล่นอยู่ ผมชอบมากเลยตั้งแต่ Speed Drifter แล้ว เอ้ชนะแล้ว เป็นไง ลื่นไหม ยังไม่เห็นอาการกระตุกเลยนะ ลื่นปรื๊ด ลื่นปรื๊ด เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกัน โอ้ชนะ ขออีกตา ขออีกตา เราลุกกี้อยู่ มาอีกตา อีกตา อันนี้ปรับไฮ ปรับสุดหมดเลยนะ ก็เล่นได้ กระตุก ใจ แล้วก็แบตตอนนี้ผมแบตเหลืออยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูดิ แบตชาร์จเร็วมาก อีกอย่างข้อดีของมือถือรุ่นนี้คือ ชาร์จโคตรเร็ว ชาร์จเต็มร้อยไม่ถึงชั่วโมง หรือถึงวะ ไม่ถึงหรอก ประมาณ สี่สิบ นาที ห้าสิบ นาที เอาแล้วทำไมเขาไม่กด ready กันอะ กดสิเพื่อน อ๋อ ทำไมไม่กดอะ ผมทำรีวิวและไว้หลายเกมมาก Roblox ก็เล่นได้ลื่นๆ พับ จี ผมก็น่าจะทำแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะทำแล้ว Apex Legends อะไรพวกเนี้ย ผมก็ทำคลิปรีวิวไม่หมดแล้ว สำหรับมือถือรุ่นนี้นะ หรือใครอยากให้ผมรีวิวเกมอะไรอีก ว่าเอามือถือเครื่องนี้เล่นอะ มือถือรุ่นนี้เล่นอะ มันจะลื่นไหม มือถือเครื่องนี้ผมใช้มาก็เกือบจะปีหนึ่งแล้วนะ หลายเดือนแล้วนะ น่าจะ โอ้ เกือบปีอะ ยังไม่ถึงปีหรอก แต่เกือบปี ก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่ฮะ หรือถ้าใครแบบ งบเยอะไปซื้อรุ่นพี่ของมันเลย รุ่นพี่ของมันน่ะ ก็จะเร็วกว่านี้ แรงกว่านี้ แล้วก็ชาร์จเร็วมาก ชาร์จ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์อ่ะ อันนี้แค่ชาร์จ หกสิบห้า วัตต์ ผมก็ว่าเร็วแล้วนะ ถ้าเจอตัวชาร์จ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นี่ โอ้โห อุ้ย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  ผมพลาด ผมพลาด ไม่เป็นไร แต่เราเข้าโค้งนี้ได้ เราเข้าทางลัดได้ ป้อง ป้อง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีโค้งข้างหน้า เดี๋ยวเราเอาสปีดไว้ใช้ อุ้ย ไป ก็ใช้ท่าแซงผมไปอ่ะ ผมก็ใช้ท่าแซงคืนนี้ ยังไง อุ้ยชน อุ้ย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 ชนบ่อยไม่ได้ฮะ โอ้โห ผมพลาดอะ ตรงนี้มีโค้งน้อย นี่เราเข้าโค้งนี้ได้ โอ้โห แต่มันก็แซงได้อยู่ดีอะ อืม ชนะมั้ง เอ๊ะ ชนะฮะ เรียบร้อย ไม่กระตุกเลยฮะ ลื่นๆ สำหรับ Realme เรียบร้อยครับ ชนะ ชิวๆ เฮ้ยนะ <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย